สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับกับ CMGUY ครับผมวันนี้ผมการ Anime Reaction เรื่องเอ่อ Orange กับตอนที่สิบสองครับผมว่าฉะนั้นผมเอ่อสำหรับคลิปนี้ผมจะถ่ายลงสองคลิปก็คือ Orange สิบสองกับสิบสามนะครับผมซึ่ง Orange ตอนที่สิบสามผมโหลดมาแล้วนะครับผมอ่าฉะนั้นให้ผมให้ดูเลยอ่ะเนี่ยผมโหลดมาดูแล้วก็ประมาณ สามสิบแปดจุดสองห้า นาทีครับก็ไม่ถึงชั่วโมงนะประมาณ ครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับผมอ่ะเกือบสี่สิบนาทีอ่ะ เพราะฉะนั้นเอ่อ เมื่อเสียเวลาเราดูกันก่อนครับผมที่ผมจะไปกลับไปถ่ายไอตอนที่สิบสองต่อตอนที่สิบสามต่อนะครับผมโอเคมา ไอจริงๆอ่ะ ไอโอเลนอ่ะผมดองนะผมเพราะว่าผมอยากดูเรื่อยๆ <laughs> เข้าใจนะฮะ <coughs> จะใส่ผมกลับ <coughs> มานะครับผมถ้าเสียงไม่ตรงกับคลิปขออภัยมันจะดีเลยประมาณนิดนิดหนึ่งนะจริงๆอันนี้นิดหนึ่งแล้วกล้องภาพเบลอร์ก็ขออภัยนะครับผมอ่ะ ในท้ายในมปลายปีแรกของฉันก็โดนย้ายมาที่มัตสึโมโตะนะผมอ่ะปกติแม่ก็จะทำอะไรโดยไม่ถามอะไรฉันเลยสักคำแต่กินน้ำแป๊บ โอเลนครับและเขาโอเลนจะมี movie นะครับผมเออเป็นอนิเมะ movie นะเป็นเรื่องต่อจากนั่นนะ ต่อจากตอนจบอะ อืม เมื่อกี้เหมือนว่าจะทิ้งอุปกรณ์กีฬาอะไรนะบอกว่า บอกว่าสัญญาแล้วจะไม่เข้าชุมนุมนะฮะอันนี้คือแม่นะโอ้ เป็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว ไม่เคยถามอะไรผมก่อนเลยสักคำ อันนี้เรื่องของในอดีตก่อนที่จะโดนเนี่ยครับ อ๋ออันนี้ก่อนที่จะมาอีกก่อนที่อะไรเนี่ยแหละอืม เราดูรอบรู้สึกก็เถอะ แต่ไม่ได้ดังเลยนะครับผมอ่าในแม่นะผมหยุดได้ไปโรงพยาบาลแล้วนะหยุดเดินเล่นแล้วกลับมาบ้านได้แล้วใช่เหรอเดี๋ยวฉันบอกพ่อแม่เองนะแล้วพวกเราจะไปที่ไหนอะรำคาญจัง เฟโก้นะ มันก็ต่างอะไรจากโตเกียวดิ โอ้โหตอบสแลงเลย เคยรู้คุ้งไปก็เถอะ ลืมเรื่องราวของแม่ไปแล้วก็มีความสุข และคิดจะไปขอโทษเธอทีหลัง แม่ไม่ได้ส่งข้อความกลับมา ที่ฉันคุยกับแม่ครั้งนั้นก็เป็นครั้งสุดท้าย ไม่มีใครรู้เลยสักคน ว่าแม่ของฉันตาย ถึงแม้จะมีใครสักคนตายก็เถอะแต่โลกก็ไม่ได้เปลี่ยนไปสักหน่อย ก็จริงนะครับอืมตึกสวย นี่ผมยังไม่ได้ทำอาหารอะไรเลยฮะอาบน้ำก็ยังไม่ได้อาบ รอดูฮะ โอเคครับวันนี้ไม่มีเพลงเปิดนะฮะความผิดฉันเองขอโทษนะอันนี้น่าจะเป็นเรื่องคู่ขนานก่อนที่ นาโฮจะได้จดหมายนะผมคู่ขนานก็คือ เรื่องของ นาโฮอีกคนหนึ่งนะผมอ่าเนี่ยนะในเรื่องคู่ขนานนะผมอ่าเดี๋ยวจะเรียกว่าเรื่องคู่ขนานแล้วกันนะ อืม แต่เรื่องนี้ดีนะดีกว่า Re:Zero <laughs> ดีกว่า Re:Zero ให้ผลพวกดราม่าดราม่าแล้วแม่งดีกว่า Re:Zero มากเลยนะในความรู้สึกผมนะ สิบสองตอนแม่งสรุปเรื่อง ได้โอเคนะเหมือนมา Re:Zero อืมอาจจะเป็นเพราะเหตุผลที่ฉันสนใจเธอก็ได้ จริงน่ะฉันเข้าชมรมบอลไม่ได้หรอกนะ งั้นเหรอ โทษนะ ถ้าอยากเข้าเมื่อไหร่ก็บอกฉันนะ อืม ไว้ฉันเล่นบอลกับสุวะและสนุกมากเลยนะ แต่ฉันก็สัญญากับแม่ไว้ เจ็บวะโดนแล้ววะ อืมอืมเล่นน้ำก็ไม่ได้นะครับผม คาเครุ นี่ไง อะไรอ่ะ เจ็บนะเอาแข็งในเศษน้ำแข็งอ่ะยืนตรงนั้นอยู่ตั้งนานน่าจะร้อนไม่ใช่เหรอ เฮ้ยนี่พวกเธออย่ามัวแต่เล่นนี่ไปทำงานได้แล้วเออ อืม อ่ะ เมื่อกี้ฉันเปิดโต๊ะภาษาก็เลยลืมชุดของเธอใส่นะ อืม หรือว่ายืมมันผิดคนแล้วเนี่ย มีความสุขมากตอนที่อยู่กับคน ปัญหาของฉันความเจ็บปวดของฉันไม่อยากให้ทุกคนรู้เลยนะครับผมจะจะเก็บไว้เพราะนั้นจะเก็บมันไว้เองเพราะไม่อยากให้ทุกคนเกลียดฉัน อืมครับผม เพิ่งจากโตเกียวเหรอ นะผมไปเรื่องคู่ขนานนะ ที่จริงนะนาโฮบอกไม่ให้ไปหาเพื่อนที่โตเกียวนะผม ก็ช่วยแล้วขอโทษนะอ่า ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องคิดมากหรอก เกิดเรื่องอะไรกันเหรอก็ตอนแข่งโรงเรียนไงเพราะแพ้เพราะแพ้พอนารุสารเล่นไม่ค่อยดีอ่ะแต่เขาบอกว่านายเป็นเอสปีหนึ่งเลยนะแต่ที่สำคัญเรื่องนาคาโนะอ่ะเล่นฟุตบอลอยู่ใช่ไหมล่ะ ไม่ได้เล่นหรอก ทำไมล่ะ ความผิดพวกเราเหรอไม่ใช่หรอก น่าสินะ เออ เฮ้ยทำไมคิดว่าฆ่าตัวตายอ่ะ เดี๋ยวไม่ได้ฆ่าตัวตายนะเว้ยเฮ้ยมันเป็นใครรู้มึงคิดยังไง ห่วย <laughs> อ่าทั้งทุกวันฉันเอาแต่เอาคิดแล้วก็ยกโทษให้ตัวเองไม่ได้ รอตัวหลังการตัวสูงขึ้นนะผมก็เลยแบบ เห็นสภาพสูงแล้วก็น่าจะรู้นะฮะ จะมีใครเชื่อไหมวะ อึ่ง แหมคิดถึงเพื่อนนะฮะ คิดถึงนาโฮสุดนะฮะ เป็นไง เป็นไรนายนะสะ เอาล้อเล่นสินะ เอาเกือบเชื่อเลยอ่ะ เห็นไหมว่าอะไรเชียว จริงก็ยังไม่ได้บอกเขา เจ็บเจ็บ มันไม่ใช่เรื่องตลกสักหน่อย เหงานะผม เดี๋ยวผมขอส่องเข่ากันนึงโดนอะไรวะ ผมว่าผมไปโดนอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ได้ยินไหม บอกชื่อเกิดคนได้มาหน่อย อันนี้อะไรวะ เรียบร้อย แต่ใครรู้ไปโรงพยาบาลเถอะ ไม่อยากไปแล้วล่ะอย่างน้อยก็ฟังทางที่หมอบอกหน่อยเถอะ อุ้ย อือหือรุนแรงว่ะทาเครุ ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ที่ทำให้ยายต้องเจ็บปวดอ่ะแล้วก็คิดมาก ไม่กินข้าวหน่อยเหรอ อ่ะครับคือช่วงนี้ฮะขาเจ็บนะแล้วต้องทำมือทำตัวให้เหมือนเดิมลุกขึ้นวิ่งไปข้างหน้าแล้วมีชีวิตต่อไป นะครับผมนี่ไงจุดอุบัติเหตุนะผมที่เขาบอกว่าจะล้มนะ ขอโทษมันเป็นความผิดของฉันเอง นายว่าไหมฉันเรื่องเลยพรุ่งนี้จะซื้อถ่ายชุดการจะได้เขียนเรื่องราวในอนาคตอ่ะ นะผมอ่า พวกคนนี้ฮะถ้าฉันตายไปแล้วก็ จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกที่ไม่มีฉันกันนะ เพราะเขาเขาจะมีกันถึงห้าคน เหมือนกับที่เคยเป็น บางทีฉันน่าจะอยู่คนเดียวซะมากกว่านะ อืม อืม เรารู้ไม่ได้อยู่คนเดียวสักหน่อยนะ ถ้ามีอะไรมากกว่าใจแล้วก็คนนั้นจะลืมไปก่อนแล้วก็มีความสุขกันนะ เอาน่ะจะไปรู้อะไร อันนี้ อันนี้เรื่องไอ้นี่นะผม <coughs> อันนี้เรื่อง เรื่องเดียวกันนะไอ้ตรงนี้ก็คือไอ้ตรงนี้คือคู่ขนานและอันนี้คือมันมาเรื่องเชื่อมต่อกันตรงนี้นะผมคือตรงไอ้ช่วงนี้คือยังไม่ได้จดหมายนะและอีกช่วงหนึ่งคือยังไม่ได้จดหมายมันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะอืม แสดงว่าแสดงว่านางโฮต้องทำผิดอะไรสักอย่างเนี่ย หรือคาเครุมัน อะไรเลยครับ เป็นคนฆ่าแม่วะ นี่ไงนี่ไง อันนี้ไงในเรื่องฮะในเรื่อง ฉันไม่ได้พูดเลยนะโฮสักหน่อยนะนั่นไงร้องเลย ฉันไม่พูดเลยครับอยู่ห่างจากฉันเถอะ อันนี้เรื่องที่ยังไม่ได้จดหมายนะนะโฮก็ จะเรียกว่าเรื่องคืบขนาดนะ ไม่อยากให้ทำเธอเจอเจ็บเจ็บอีกแล้ว ขอโทษนะ นะโฮอือหือ โอเคว่ะ มาครับผม <coughs> มีคนเคยพูดไว้ว่า <coughs> ถ้ามีตอนที่เจ็บปวดก็ต้องอดทนและมีชีวิตต่อไป และครับและพูดง่ายๆว่าแกมันอ่อน <coughs> กับเขาชีวิตต้องเจ็บปวดมากมายนะอ่า ถ้ามาปลดปล่อยจากความเสียใจได้ จะในตอนนี้ก็ไม่เป็นไร มันก็คิดแต่ความตายเนาะ <coughs> ใครเคยรู้ ฉันสอนว่าเรากับนางโฮแล้วนะ ฮาคารุไม่สนใจเลยเหรอ ไม่หรอก ฉันไม่ได้ชอบเธอสักหน่อย นาโฮะ สุว่ากับนาโฮก็มีด้วยกันคงจะดีนะ เป็นกำลังใจให้นะ ใครจะไปให้คนอื่นเหรอ อืม คนที่ชอบเหรอ อืม อืมฉันไม่อยากจะพูดอะไรอีกแล้ว ฉันอยากจะคุยกับเธอเยอะแท้ อือหือ อยู่ห่างจากฉันนะ ฉันอยากอยู่ใกล้ๆเธอแท้ ฉันอยากจะเดินข้างๆเธอ วันนี้หนาวจังนะ อืมหนาวเนาะ <laughs> ฉันอยากขอโทษเธอ มือถือของแม่เหรอ แม่อ่านเมลไปแล้วสินะ อืม ทำไมถึงไม่ยอมตอบกลับมาล่ะ ไม่ควรจะเรียกผมให้กลับสิ ข้อความล่างอ๋อหาข้อความล่างครับนี่ไงคาคารุแม่ขอโทษ ชิปเป่งอะนี่มาข้อความตอบกลับนี่ ข้อความแบบล่างเออสาคาคารุ แม่พยายามไปโรงพยาบาลด้วยตัวเองคงมีเพื่อนใหม่สินะ ตอนเด็กก็รู้ว่าพ่อลูกพ่อเขารักมาก แต่แม่ก็อยากเขาไปซะแล้วขอโทษนะแต่พ่อเขาเป็นหุ่นรุนแรงเออโอเคครับมาพ่อเขาเป็นหุ่นรุนแรงก็เลยขยะกับเขาอ่าแต่พ่อเขาเป็นหุ่นรุนแรง แม่ก็ไม่อยากเห็นเขามาทำร้ายลูก แม่ก็เลยหย่ากับเขา แม่สังเกตเห็นว่า มีรุ่นพี่ในชุมนุมมารังแกลูก เลยคิดจะย้ายโรงเรียนเพื่อแก้ปัญหานะ เลยเลยและก็เลยย้ายไปที่มัตสึโมโตะ และแม่ก็กลัวที่จะเห็นลูกเป็นแบบนั้นอีก ก็เลยไม่อยากให้เขาให้ลูกเข้าชุมนุม ที่เห็นแก่ตัว ขอโทษนะ แม่ไม่เคยถึงความรู้สึกของลูกเลย โทษครับ ทุกคนที่บังคับให้คาเครุมาตลอด ก็คือแม่เองอะ ต่อจากนี้แม่อยากให้ลูกมีความสุข ได้ในสิ่งที่ลูกอยากจะทำ โอ้ ขวางทางขอโทษด้วยครับ ไอ้เหี้ย กูห่วงยอดขายมึงว่ะโยเลน กูห่วงยอดขายมึงอะ มากกว่าสามพันมากกว่าแปดพันเถอะสาธุ ไอ้เหี้ย ไม่สุดยอดแล้วนะ เฮ้ยมากกว่าแปดพันเถอะกูขอละ มากกว่ามากเอาเอาไว้เอาเกินห้าพันได้กูว่าภูมิใจแล้วไอ้เรื่องหาเนี่ย ติดหนึ่งในสิบกูแน่เลยค่ะ <coughs> เขาแบ่งเรื่องยากมาเลยเว้ยอนิเมะสี่ซีซั่นสี่สี่สี่ สี่ซีซั่นเราต้องมาเลือกว่าอันไหนมันดีที่สุดอ่ะ โอ้ลิ้นติดแล้วนะฮะ จะเป็นอะไรดีขึ้นเกิดเกิดขึ้นไหมนะนะอันนี้ฮะ นั่นไง ปั่นจักรยานไปโดนรถชนนะผมอ่าตามนาโฮนะอ่านี่ไงนาโฮ ใครกันนะที่เธอจะให้เจ้าคอเลสอ่ะ อ่ารถบรรทุกครับแล้วทั้งหมดจะเป็นไงก็ทั้งเชียว โค้งอ่าเรียบร้อยครับ โอเคอ่าเรื่องต่อโตครับผมมา หลังจากที่คาเครุจากไป พวกเราก็ไม่เคยมีโอกาสได้พูดคุยเลยพูดคุยกันเลยเท่าไหร่ แต่ว่าการที่ไปเจอกันในวันนี้ พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับคาเครุอ่ามันทำให้รู้สึกเออพวกเราอยู่ด้วยกันอีกครั้ง ฉันรอคาเครุที่นี่ทุกปีเลยล่ะ สือวะก็ด้วย พวกเราสัญญากันแล้วสินะ ว่าฤดูใบไม้ผลิมาถึงพวกเราก็จะมาที่สวนโคโบและดูดอกซากุระดอกซากุระด้วยกันเออโอเค โอเคครับ อ่าโอเคอันนี้อ่าอ่าอ่าวันที่เจ็ดมกราครับผมฤดูหนาวได้สิ้นสุดลงการทะเลาะกันของฉันกับคาเครุในวันก่อนปีใหม่ก็ยังคงค้างคาอยู่ตอนเช้าฉันก็ได้เจอคาเครุหน้าประตูในโรงเรียนแต่ฉันก็ไม่สามารถทำตัวปกติได้ เอ้ยนารุเซะรุสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์ อืมทำตัวหยิ่งนะผม แล้วพวกเราไม่สามารถคุยคุยกันได้อย่างปกตินะฮะอ่า ทำตัวหยิ่งนะผมอรุณสวัสดิ์ใครเคยรู้นะฮะทำตัวหยิ่งนะฮะ อรุณสวัสดิ์ฮะ ช่วงวันหยุดอะฉันพยายามติดต่อนายตลอดนะ อ้าวโทษที มือถือฉันพังอะ อ่ะใครมาเราก่อนสิอ่ะ อืม อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ เขาอาจจะแค่ถือหนักก็ได้นะ ไม่ต้องคิดมากหรอกเดี๋ยวเขาก็เป็นแบบเดิมอะ วันนี้หลังจากที่นาโฮได้จดหมายจากคนเมื่อสิบปีก่อนนะฉันอยากให้เธอใช้เวลาร่วมกันกับใครรู้มากกว่านี้และคุยกับเขามากๆเพื่อลดช่องทางระหว่างกันและกันนะครับผม ผมเติมที่จริงระหว่างกันนะผมผมก็เลยเติมกันและกันไปนะคือคือว่าอรุณสวัสดิ์ คือคือว่าอ้าว ฉันจะขอโทษนายอ่ะ ไหวโอเคป่ะถ้าไปได้ไม่สวยก็ลองขอโทษใครให้รู้ดู โอเคครับ เอาไง เมื่อตอนที่ศาลเจ้าอ่ะอืม ฉันไม่รู้เรื่องอะไรขอโทษนะ ฉันพูดออกมาแล้วว่าสนใจความรู้สึกของนาย ฉันก็อยากให้กำลังใจนายทำให้นายรู้สึกแย่กว่าเดิม ขอโทษจริงๆนะ อืมไม่ไม่หรอกแล้วก็ต้องขอโทษที่ทำเรื่องไม่ดีกับเธอไปนะ นาโฮไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก แต่ที่ต้องกังวลน่ะขอโทษนะ เออไม่หรอกไม่หรอกนายไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอกนะ ดังนั้นคือ ฉันอยากจะขอคืนดีน่ะโอ้โหคืนดีทำไมรบกวนอะไร ไอ้ไปกูคืนดีแล้วนะ อืมดูสิ แต่พวกเราไม่ได้ทะเลาะกันสักหน่อยนะ เอองั้นเหรอ งั้นก็ วันนี้กลับบ้านด้วยกันไหม แค่พวกเราสองคนอะ เออแต่วันนี้ฉันไม่ชุมนุมนะ ไม่เป็นไรฉันจะรอเอง แต่ว่าอาจจะถึงมืดก็ได้นะ เป็นวันอื่นเถอะเออไม่เป็นไรหรอก จะรบกวนเวลานานเปล่าๆแล้วรู้สึกไม่ดีอ่ะเป็นวันอื่นเถอะ อ่า เริ่มเรียนแล้วนะ ไอ้ใครรู้นะตอนนี้นะทำให้คนดูคาเกตคารู้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> เชื่อผมอะ เพราะว่าตอนหน้าตอนจบนะสามสิบแปดจุดสองห้าวินาทีมั้ง เออ สามเก้านะเขาจะไปเรียนอะไรอ่ะ ออกแบบอ่ะขอบคุณนะ ออกแบบเหรออ๋อคอมนะครับผม เดือนกุมภาปรึกษาด้านอาชีพครับผมอ่า เรื่องกุมภาที่สองป่ะ นี่ยืมอะไรมาเขียนหน่อยสิ อันนี้ได้ป่ะ อ่าขอบใจ ใครเคยรู้ใช้อันนี้ไหม ไม่เป็นไรหรอก แล้วยังลบอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก อืม เอาที่ได้แล้ว วีคอยเอ็ดนะครับผมเงียบๆหน่อยนะ อ่า หมายตัวนั้นของใครอ่ะ ฟักคอเลทิตเดี๋ยวฟักคอเลทิตเดี๋ยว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 ฟักคอเลทิตที่กูได้ยินกันอย่างนี้จริงนะ กูยินเขากูได้ยินเขาฟักคอเลทิต ไอ้ดองคอเลทิตใช่ไหมอืม ฟักคอเลทิต อะไรมึงเนี่ย ทั้งหมดกระสุนเปล่านะเหรอ เราไปทาคามิยะซัง ทากุเรลิสนะผม ทาคามิยะซัง มีอะไรเหรอ รู้สึกไม่ดีเหรอ อยากให้รู้นะ รู้สึกเหมือนตอนนั้นอยู่ไหมล่ะ อย่าให้กูลั่นเหมือนอโนฮานะนะไม่เอานะดอกไม้ไม่ต้องพาความทรงจำมันนั้นไม่เอานะเว้ยมันกรณีเดียวกันเลยอะ <coughs> บางทีแล้วตอนนี้ก็ไม่คนโอ้ยชวนใครรู้กลับบ้านฉันจะชวนเขาเอง มันเป็นความผิดของฉัน ฉันก็ชวนด้วยแหละฉันก็ด้วยนะ งั้นพวกเธอคิดว่าเขาพวกเราไม่ได้เป็นเพื่อนกับใครรู้เขายังมีชีวิตอยู่หรือเหรอ อ๋อ ครับ ก็เหมือนเดิมก็ไม่มีอะไรผิดเท่าไหร่นะ ถึงเขาจะเสียใจก็เถอะแต่ก็เป็นเรื่องปกตินะ ไม่จริงซะหน่อยนะ ถ้าว่าเขาเราทำอะไรผิดพลาดแล้วก็ใครรู้ก็ไม่อยากตายหรอก โอ้อย่าทะเลาะกันสิวันนี้ใครรู้ก็อยู่ด้วยนะ ไม่ใช่สักหน่อย นี่ไม่ใช่สัญญาของพวกเราสักหน่อย ถ้าไม่มีใครรู้ก็ไม่มีความหมายหรอก พวกเราย้อนกลับไปไม่ได้หรอกนะไม่มีอะไรที่พวกเราทำได้แล้ว มาสายไปแล้วเราส่งลูกแทมแคปซูลในอดีตไม่ได้เหรอเฮ้ยไม่มีทางหรอก พวกเราต้องรอใครสักคนสร้าง time machine แล้วล่ะ แต่ว่าไม่มีทางไปไปได้ไงล่ะ และ black hole อะ ตอนมาไปอาจารย์นากุก็พูดไว้นี่ black hole อาจจะทำให้เรากระโดดข้ามกาลเวลาได้นะ เป็นไปไม่ได้หรอกนะ ถ้าเข้าไปใน black hole แล้วจะกลับออกมาไม่ได้นะ ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนอดีตหรอก ตัดใจเถอะ มีทางไหม ถ้าแบ็คโฮลแล้วก็บนโลกนี้ก็มีอยู่ที่หนึ่งนะ เฮ้ยที่ไหนวะ แบ็คโฮลวะ ตอน สองพันสิบสาม นักวิจัยพบหลักฐานบางอย่างโอเคอันนี้เรื่องของแบ็คโฮลในทางตอนใต้ของมหาสมุทรแอตแลนติกอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นเรื่องจริงนะผมเอาเม็กซิโกเคยมีรายงานที่คล้ายๆกันอยู่ ทะเลเหรอ หรือเครื่องบินที่ที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั่นไงว่าแล้วแต่ว่าในตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติกที่อยู่หาอยู่หายไปมีทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่านั้นมีแบ็คโฮล แต่มันก็เป็นแค่ตำนานทั่วไปนะไม่มีทางที่เข้ากลับเวลาได้หรอกอันนี้พูดถึงสถานที่เราไปลองกันเถอะแต่ถ้าเข้าไปแล้วก็กลับมาไม่ได้นะ ทำไมไม่ลองแค่ส่งจดหมายล่ะไปคือ ทำแคปซูลไงนั่นแหละ เป็นไปไม่ได้หรอกนะถึงจะข้ามกาลเวลาได้แต่จะโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ ถ้าเกิดไปโผล่ในอนาคตล่ะ แล้วมั่นใจว่าถ้าไปในอดีตแล้วมันจะถึงมือพวกเราอ่ะ ไม่ใช่บริการส่งจดหมายสักหน่อยนะ ให้เขียนว่าพวกเราถึงกำลังเรียนมปลายไปสองเดือนเดินกันมัธยมสองพันสองไปได้ไงใช่แล้ว นะพวกเราเขียนจดหมายแล้วโยนลงทะเลล่ะได้ด้วยเหรอวะพวกเราอาจจะเปลี่ยนอนาคตก็ได้นะ ไม่มีทางหรอกแต่ก็เป็นทางเดียวที่เราสร้างปาฏิหาริย์ได้ไม่ใช่เหรอ และถ้าทำได้ พวกเราจะช่วยใครก็รู้ได้เราใช้แบ็คโฮเลยครับผมโอเคครับ โอเคได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ฉันอยากจะช่วยเขา จากรู้ แบ็คโฮอ่ะ เราจดหมายวันวาเลนไทน์รอด้วยนะวันแห่งความรักวันที่สิบสี่นะผมอ่ายังไงก็ต้องรอนะ ใจลูกยังน่ายังทำหน้าตาหยิ่งนะผม เอ่อเด็กหมอเฮอหมอย <laughs> โทษฉันผมไม่อยากเรียกอย่างนี้ฉันไม่สนว่าจะโกรธหรืออะไรฉันไม่อยากได้เสียครับรู้ไป อืมโอเคครับ แม่งเอ้ยจะจบแล้วว่ะไออนิเมะดีๆมันหายากมัน <laughs> มันเป็นอย่างนี้แล้วนะ ได้เธอมา โทน้อยเลยขอจบกันนะโอเค พอแล้ว ก็สวัสดีขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่ภาคหน้ากับโอเลนกับตอนจบคือสิบสามแล้วผมโอเคครับสวัสดีขอตัวลาก่อนครับพบกันใหม่ครับ กับคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ <coughs> ตอนหน้า สี่สิบนาทีนะผม แต่ว่าผมจะถ่ายไปสองช่วงนะเลยนั่นผมก็จะตัดต่อร่วมกันโอเคนะบ๊ายบายทุกคนครับ บ๊ายบายสองรอบแล้ว